สวัสดีครับวันนี้มาผมมาบอกกับต้นคนอีสานนะครับเนาะ วันนี้ต้นคนอีสานจะมารีวิวธนูใบหวายคัน สองเมตรครับผมคันยาวครับเบิ่งเด้อพี่น้อง คันสองเมตรครับ ตามสั่งครับ ใบหวายนี่ครับจะเป็นหวายหัวกระสุนนะครับเนาะ หัวกระสุนตามสั่งครับ นี่ครับ หัวกระสุนตามสั่ง ตัวนี้เฮ็ดให้น้องทางยโสธรครับผม นี่ครับ ตัวนี้หลายมือแล้วครับพี่น้อง ความกว้างของใบหวายนี่อยู่สิบเอ็ดมิลเท่านั้นพี่น้อง บ่ใหญ่ครับผมพอดีพอดีครับ ใหญ่หลายบ่แพ้เข้าครับผม ความยาวใบนี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งความยาวใบเนาะว่าใบมันยาวส่ำใด เฮ็ดยากครับผมใบยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนติเมตร ใบยาวครับผมคันสองเมตรครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ไอ้น้องเพิ่นบอกว่าขอเสียงแบบช้าๆครับสิบเอ็ดมิลก็เฮ็ดเสียงช้าได้ครับผม ขูดคันปลายอ่อนจักน้อยหนึ่งครับผมใบยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสามเซนติเมตรกระดัง เยินได้ครับดังใหญ่เสียงใหญ่เยินนะครับเนาะ บ่ถาบครับ เดี๋ยวยังมาถาฟังว่าถาบหรือบ่ถาบครับแต่ว่า เสียงที่ออกมาจะลูกเติดบ่ค่อยมีปานใดครับผมจะมีส่วนมากจะมี อ่าเสียงกลางต่ำจักหน่อยครับผม นี่ครับใบ ใบหวายหวายจะเป็นหวายหินครับผมโอ้เฮ็ดยากพี่น้องจะที่ใดแต่ละใบครับใบนี้แห้งยาวแห้งครับ คันนี้จะเป็นคันไม้ไผ่ต่างไผ่คือเก่าครับผมแข็งกกอ่อนปลายพี่น้อง ครับผมเข้ากับเข้าธรรมดาครับเข้าในหล่อน แท้ครับผมตาละข้างท้องคือเก่าครับ ใส่ เส้นเดียวค่ายเกี่ยวออกสามเส้นทบกันจะเป็นหกเส้นครับผม เดี๋ยวมาถามฟังเสียงกันเลยครับ ว่าเสียงจะออกมาแบบใด โอ้ผมแกงธนูดูหลายผมเจ็บแขนเลยครับพี่น้อง ถ้าฟังเสียงมันเลย สิเสียงแบบใด หนักครับพี่น้องเจ็บแขน ครับพี่น้องกระดังประมาณนี้ครับ เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับเนาะเติดลูกเติดบ่ค่อยมีปานใด แต่ว่าถ้าขึ้นทั้งฝ่าน่าจะเติดดูอยู่ครับ เติดนี่เติดสะเทือนแท้นอน สังเกตเสียงบ่ถาบครับใบยาว ถือว่าโอเคอยู่ครับเสียงบ่ถาบเนาะครับเนาะ ใบสิบเอ็ดมิลพอดีได้พี่น้อง ใบบ่ถาบใบใหญ่หลายมันถาบ ถาบขั้นสั้นครับมันสิดังแค่แค่แค่ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง อ่าบ่อยากแต่งก็นี่ครับ เพราะยันใบมันเสียนะครับเนาะ ถ้าใบบางมามันแก่ยากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ พอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่บ่พลาดคลิปใหม่ๆของต้นคนอีสาน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ